สวัสดีค่ะ วันนี้รสมือแม่ก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเดิม วันนี้จะมาแกงพะแนงหมูให้ลูกๆกิน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรมั่ง มาค่ะ นี่เนื้อหมู เนื้อหมูหั่นเรียบร้อยแล้ว นี่พริกแกง แล้วก็มีใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็มีถั่วบดหยาบ มะเขือพวงเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็มีน้ำตาลผงปรุงรส วันนี้ลูกซื้อแกงพะแนงมาให้ครึ่งโลเลย จะให้แกงพะแนงทุกวันทุกวัน <laughs> แล้วก็มีกะทิ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย มาเริ่มทำกันเลยลูก ขั้นแรกเราก็ใส่กะทิลงไป ไม่ต้องใช้ไฟแรงเนาะ รอให้กะทิเดือด รอให้เขาแตกมันหน่อย สักหน่อย
อืม
เริ่มใส่ได้แล้วเครื่องแกง เบาไฟหน่อยเดี๋ยวมันไหม้
อืมหอมเลย
หอมเลยมั้ย เราต้องผัดสักเดี๋ยวหนึ่ง ผัดให้เข้าหอม หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลย ใส่หมูได้แล้ว ใส่กะทิลงไป เติมน้ำนิดนึง อ่า เดี๋ยวเราก็รอให้ให้แกงเดือด ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก หมูจะได้ไม่แข็ง
อืม
โอเค รอ ใส่มะเขือพวงลูกแกงเดือดแล้ว รอให้มะเขือสุก แม่ก็จะใส่ ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลไปเลยก็ได้ พอมะเขือสุกก็จะค่อย ชิมรสว่าพอดีหรือยัง
สีสวยมาก
แม่ชิมก่อนว่าต้องใส่อะไรมั่ง อร่อย ขอน้ำปลานิดนึง นิดหน่อย มะเขือพวงสุกแล้ว รสชาติเกือบได้เลย ขอสักนิดนะ
และเพิ่มน้ำตาลปี๊บ
อืม เราก็จะใส่ถั่วลงไปเลย
ถ้าถั่วนี่ใส่เพื่ออะไรนะถั่วลิสง
ให้มันหอมแล้วก็แกงก็จะมีรสชาติมันๆ ถ้าใครไม่ชอบมะเขือพวงก็ไม่ต้องใส่นะคะ มะเขือพวงน่าจะสุกแล้ว โอเค แล้วก็ใส่ สุกแล้วหมูก็เปื่อยแล้ว
พะแนงนี่มันต้องมีรสอะไรบ้างครับ
หวาน หวานนำ กลมกล่อมสามรส
สามรสมีรสอะไรบ้าง
<laughs> ก็มีรสหวาน เค็มนิดหน่อย อย่า อย่าไม่ให้ออกเค็มให้ออกหวานนำ หวานนำ ห้ามเค็ม
เผ็ดด้วยไหม
ใส่พริกชี้ฟ้า
มีรสเผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อย ไม่ต้องเผ็ดมาก
เผ็ด
ถ้าเผ็ดมากก็จะเป็นแกงเผ็ด
เผ็ด มีรสเผ็ดหวานเค็มแต่ให้หวานนำ
เออประมาณ ประมาณนั้นแหละ
สวยงามมาก
อร่อยคนทำ อร่อยรสมือแม่ เสร็จแล้ว กินได้ กระทะมันใหญ่ขนาดรอรอรอ
อืม นี่กินได้กี่คน
กินได้ทั้งบ้านนะ <laughs> บ้านเรามีอยู่สามสี่คน
อืม
เสร็จแล้วค่ะ พะแนงหมู พร้อม พร้อมกินได้ ถ้าใครอยากให้แม่แกงอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ชอบใจถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะลูกนะ รสมือแม่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ บ๊ายบาย